ปวดข้อเข่าซึ่งพบหมอมานานแล้วหมอบอกว่าเป็นน้ำในข้อเข่าเยอะ ปวดถึงขนาดที่ว่านั่งถ้าเหยียดขาจะงอเข่าไม่ได้ ถ้านั่งในท่าที่งอแล้วจะเหยียดไม่ออกหมอสั่งว่า ไม่ให้เดิน แล้วก็ห้ามเดินขึ้นลงบันไดหมอว่าถ้าผ่าเบื้องต้นหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นก็จะประมาณห้าแสนบาท
เวลามันปวดขึ้นมามันเหมือนมันเหมือนกระดูกจะแตกอะค่ะ มันเดินไม่ได้เลยนะ นั่งก็ไม่ได้แบบต้องนอน เรานอนเนี่ยเราต้องนอนตะแคงท่าข้างเดียว ขยับขาไม่ได้ แบบถ้าจะลุกมาเนี่ยต้องแบบสุดๆเลยทรมานสุดๆนะคะ
ปวดข้อเข่าซึ่งพบหมอมานานแล้วหมอบอกว่าเป็นน้ำในข้อเข่าเยอะ ปวดถึงขนาดที่ว่านั่งถ้าเหยียดขาจะงอเข่าไม่ได้ ถ้านั่งในท่าที่งอแล้วจะเหยียดไม่ออกหมอสั่งว่า ไม่ให้เดิน แล้วก็ห้ามเดินขึ้นลงบันได ซึ่งตรงนี้เรามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราปวดมากยังไงบางครั้งคนเรามันต้องมีทำทุกอะไรต้องมีเดินมีอะไรบ้างหมอว่าถ้าอยากหายอ่ะ พยายามไม่ให้เดินหมอว่าถ้าผ่าเบื้องต้นหมอบอกว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นก็จะประมาณห้าแสนบาท หมอก็จัดยาให้มาทานหนึ่งเดือนเพราะว่าขอหมอว่าขอเวลาหาเงินหน่อยยังไม่พร้อมที่จะผ่าณตอนนั้นแต่จริงๆมันมีหลายอย่างมากในตัวเราซึ่งทั้งงานทั้งอะไรใครจะทำใครจะดูแลเพราะเราทำธุรกิจส่วนตัวในความโชคร้ายยังมีความโชคดีได้มาเจอพี่เกียวพอดีเกียวว่าเอางี้สิลองกินพอลิตินดูไหมเอาลองดูก็ได้พี่หนูไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วเพราะยังไงถ้ามันไม่ดีขึ้นหนูก็ต้องผ่าอยู่แล้วเพราะว่าปรึกษากับหมอมาตลอดอยู่แล้วค่ะก็ช่วงที่ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นจากการที่เราอยู่บ้านเราตึกสามชั้นอยู่แล้วเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะมันไม่แป๊บ มันมันไม่แป๊บแล้ว ลองดูแล้วมีลองเดินตอนแรกเราก็เดินช้าๆพยายามจับราวบันไดอะไรเงี้ยค่อยๆเดินลองดูเพราะความกลัวที่เราเคยเจ็บแล้วเราไม่อยากเจ็บอีก แต่พอช่วงหลังๆมาเราเริ่มดีขึ้นเราลองแบบเดินไม่ต้องจับลองเดินแบบเหมือนที่เราเคยเดินแบบกึ่งวิ่งกึ่งเดินอะขึ้นลงบันไดอะเออโอเคนะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเรายังไม่แป๊บเรายังไม่มีอะไรเลยตามข้อเข่าตามอะไรเงี้ยกลับไปหาหมออีกทีนึง หมอเขาตรวจเขาบอกว่าเออเริ่มดีขึ้น น้ำที่มันข้างข้างในอะรู้สึกว่ามันมันลดลงแล้วมันมันไม่ไม่มากเหมือนตอนนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นมาลองลองลองวิ่งดูลองวิ่งสายพานลองไปที่ร้านฟิตเนสเราเหมือนกันไปออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย ก็โอเคค่ะไปวิ่งก็ไม่มีไม่มีอาการแป๊บๆไม่มีอาการอะไรก็ก็ใช้ได้ตามเป็นแบบปกติทั่วไปเหมือนคนไม่เคยปวดมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็ทานกันทั้งครอบครัวแม่อยู่ต่างจังหวัด คือซื้อทานกันแบบคนไหนไม่ทานก็สุดแท้แต่เขากับสุขภาพร่างกายของเราจากการที่หมอจะต้องผ่าต้องอะไรไม่ต้องผ่าแล้วค่ะ ทุกวันนี้เดินขึ้นลงบันไดได้ไปไหนมาไหนได้สบายทำงานได้ตามไม่ต้องเสียห้าแสนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ นิรมานแพทริอาก้านะคะ เมื่อตอนอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆได้ประสบอุบัติเหตุ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มหัวเข่ากระแทกพื้น ได้ไปหาหมอหมอก็บอกว่ากระดูก อ่อนของข้อเข่าเนี่ยมันร้าว เวลามันปวดขึ้นมามันเหมือนมันเหมือนกระดูกจะแตกอะค่ะ มันเดินไม่ได้เลยนะ นั่งก็ไม่ได้แบบต้องนอน เรานอนเนี่ยเราต้องนอนตะแคงท่าข้างเดียว ขยับขาไม่ได้ แบบถ้าจะลุกมาเนี่ยต้องแบบสุดๆเลยทรมานสุดๆนะคะ ไปเดินซื้อของ เราจะต้องเกาะไอ้รถเข็นน่ะ เพราะว่าถ้าไม่เกาะเราเดินไม่ได้มันปวดขา แล้วเราก็แบบไม่ชอบถือไม้เท้า เพราะมันดูแก่นะคะ เราก็ไม่ใช้ เราก็ใช้แบบเวลาเราไปเดินกับลูกเนี่ยก็จะเกาะแขนเขา โดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราปวด จนสามปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนซึ่งเราเคยรู้จักมาคบกันมา ยี่สิบ กว่าปี ก็ได้มาเที่ยวที่บ้าน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราปวดที่สุดเลย เราแทบไม่อยากจะไปเปิดประตูให้เขาเลยนะคะ เขาเข้ามาเข้าเปิดเข้ามาแล้ว เขาถามว่าเอาพี่ทำไมพี่ยังไม่หายอีกเหรอ ก็บอกใช่ ก็เขาก็อธิบายเกี่ยวกับโพลิตินนะคะ เราตอนนั้นหูเราไม่ได้ฟังโพลิติน แต่เรามองที่เขาควักมาสามขวด ว่าเขาบอกตัวนี้มันสามารถช่วยได้นะพี่เออก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ก็แค่ทานครั้งละสามเม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นแค่นั้นเอง มันดีขึ้นสามวันเนี่ย แล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็ออกกำลังกายช่วยด้วยเนาะ เพราะว่าเกี่ยวกับโรคกระดูกเกี่ยวกับเส้นเนี่ย เราต้องช่วยกันโดยการออกกำลัง และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งเราก็อายุเยอะแล้ว เราจะมานั่งนั่งนอนนอนมันไม่ได้ค่ะ มันก็ทำให้เราดีขึ้นเร็ว สามารถไปเดินทางไปที่โน่นที่นี่เราอยากจะไปได้ ทุกปีลูกพาเที่ยวต่างประเทศ เขาเดินไม่ใช่น้อยเขาชอบเดินช้อปปิ้ง เราก็ไปกับเขาได้ ตอนนี้แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า ณ เวลานี้สุขภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหมดค่ะ นอกจากบางทีไปหกล้มมั่ง อะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะมีเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับขา แล้วก็ใช้ตัวโพลิตินของเราเนี่ยดูแลนะคะ